ต้อนรับเข้าสู่เกม Harvest Moon Back to Nature นะครับ ตรงนี้โดยผมโดนัทนะครับ เข้ามาติดตามกันนะครับ มาช่วงแรกผมก็เช็คเกี่ยวกับสภาพภูมิอากาศก่อนเลยแล้วกันนะครับ และนอกจากนี้นะครับ ก็มาเช็คเกี่ยวกับวันนี้ วันนี้อ่ะลืมดูเลยว่ามีวันเกิดของตัวละครไหนๆหรือเปล่านะครับ ผมขออนุญาตแอบเช็คหลังไมค์ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับ ปกติก็จะมีการเช็คก่อนเล่นนะครับ อันนี้ก็เลยถือโอกาสเช็คสดๆไปด้วยนะครับ อันนี้ก็ดูดูหลังไมค์กันนิดหนึ่งนะครับ ว่าวันนี้มีวันเกิดของตัวละครไหนๆไหมครับ อีกอย่างหนึ่งครับ ระหว่างหาเนี่ยผมก็ขอบอกนิดหนึ่งเดี๋ยวไปทำความสัมพันธ์กับริกแล้วก็ลิเลียนะครับ เป็นแม่ของโปปุริด้วยแล้วกันนะครับ เผื่อยังมีเหตุการณ์ที่ผมยังขาดตกในส่วนนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะครับเนื้อหาห้องสมุดผมก็ทำไปจนเต็มแล้ว เดี๋ยวผมจะทำเนื้อหาเกี่ยวกับไปบ้านตัวละครต่างๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้จะไปบ้านตัวละครไหน แล้วก็เนื้อหาเกี่ยวกับการพูดคุยนะครับกับตัวละครในมุมต่างๆนะครับ แต่ว่าไม่ได้ไปคุยกับตัวละครอย่างชาวบ้านทุกๆคนนะครับ แค่คุยบางมุมแล้วก็มาตัดต่อแยกนะครับ จะได้มีเนื้อหาแต่ละวันนะครับ ให้ทุกท่านได้ชมแล้วก็ติดตามไปด้วยกันนะครับ ยังไงผมก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ กับเกมนะครับในส่วนของเกมปลูกผักในตำนานเกมนี้นะครับ ที่ทุกท่านบอกว่านึกถึงคิดถึงแบบนี้นะครับ ใครมีประสบการณ์แบบไหนก็ร่วมแชร์กันได้ครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ รวมไปถึงทุกท่านนะครับที่จะแนะนำเรื่องราวดีๆเข้ามาครับ โอเค ผมเช็คหลังไมค์แล้วนะครับ ยังไม่มีวันเกิดของตัวละครไหนๆนะครับ จะมีอีกที่หนึ่งก็เป็นเทศกาลในวันที่วันที่เก้านะครับ เป็นเกี่ยวกับวันวันพืช เป็นแบบฮอตพอตหรืออะไรสักอย่างนี่แหละครับ เดี๋ยวผมค่อยไปเติมเต็มเนื้อหาตรงนี้อีกทีหนึ่งแล้วกันครับ โอเคนะครับ ช่วงแรกก็มาโยนลูกบอลให้กับน้องหมาของเราก่อนแล้วกันครับ แล้วก็มาโยนไว้มุมนี้ครับ มาผิวปากเรียกน้องหมาก่อนแล้วกันครับ มีทุกท่านนะครับถามมาเหมือนกันบอกว่าเวลาเล่นผ่านเครื่อง พี เอส พี นะครับ หรือว่า อี มู ตัว พี เอส พี PlayStation แบบพกพาเนี่ย ถามผมว่าผิวปากเรียกน้องหมาได้หรือเปล่า เพราะว่ามันมีปุ่ม L แค่ปุ่มเดียวนะครับ ปกติถ้าเป็นแบบเครื่องเครื่องเพลย์เก่าๆเนี่ยมันจะมีจอยที่เป็นปุ่ม แอล หนึ่ง แอล สอง อะไรแบบนี้จะมี แอล สอง อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง แบบนี้นะครับ ถ้าผิวปากถ้าผมจำไม่ผิดเรื่องน้องม้าเนี่ยอาจจะต้องกด สอง ครั้งเป็นจังหวะแบบนี้นะครับ น่าจะ น่าจะประมาณนี้ตามที่ ที่ ที่ผมทราบมานะ แต่ว่าขอสารภาพว่ายังไม่เคยเล่นผ่าน อีมูตัวที่ว่านะครับ แต่ว่าผมสะสมเกมปลูกผักไว้ทุกภาคทุกเวอร์ชันเหมือนกันนะครับ แต่เวอร์ชันใหม่ๆ อย่าง Story of Season เนี่ยผมก็ไม่ได้เก็บไว้ทุกภาคเหมือนกันนะครับ เก็บแค่บางภาคครับ โอเค คุยกันเยอะนะครับ ช่วงแรกมันก็เหมือน เหมือนอะไรบางอย่างที่มาแนะนำแล้วมันมีอะไรให้พูดคุยไปตามจังหวะนะครับ วันนี้น่าจะมีการเกิดของมันสีแดงนี่แหละนะครับ มันญี่ปุ่นนะครับ มันเทศ เดี๋ยวก็ไปเก็บกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ตอนนี้มาเติมความสัมพันธ์ให้กับน้องแกะนะครับ แล้วก็น้องวัวของเรานะครับ มุมนี้ก็ตัวที่สอง มุมนี้ตัวที่สาม มุมนี้ก็เป็นตัวที่สี่แล้วกันครับ แล้วก็มุมนี้ตัวที่ห้า เหลือฝั่งนี้น้องวัวนะครับ ตัวที่หก นับมาฝั่งนี้เป็นตัวที่เจ็ดนะครับ น่าจะชนกัน เดี๋ยวมาฝั่งนี้เป็นตัวที่แปดแล้วกันครับ โอเค เดินดุ่มๆแบบนี้นะครับ มาคลิกตรงนี้เป็นตัวที่เก้า และตัวที่เดินนี้น่าจะใช่นะครับ ก็เป็นตัวที่สิบนะครับ ในแถวคอกฝั่งนี้นะครับ โอเคนะครับ มาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นับตัวที่หนึ่ง วัวตัวนี้ยังไม่โตเต็มที่นะครับ ยังให้นมไม่ได้ ตัวที่สามนะครับ ผมก็นับแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมันผิด ตัวที่สี่ ก็ฝั่งนี้ตัวที่ห้านะครับ ปึ๊บ มาตัวที่หก ก็เจ็ด แล้วก็แปดนะครับ โอเค ก็อีกสองตัวมามุมนี้ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่อยู่ข้อฝั่งนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมเช็คด้วยว่ามีเงินนะครับวันนี้ อ่า เงินยังไม่ถึงนะครับ ถ้าถึง สามหมื่น น่าจะไปต่อเติม เอ่อ แปลงเรือนกระจกได้นะครับ สำหรับการปลูกผักได้ทุกฤดูกาลครับ โอเค ก็ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้ก็จูนตัวเองนิดหนึ่งว่าจะมีภารกิจอะไรให้ทำกันบ้างนะครับ โอเค ก็แวบมาฝั่งนี้นะครับ ทำการขัดน้องม้านะครับ ก็รอน้องม้าโตน่าจะปีหน้านะครับ อยู่ในคอกแบบนี้นะครับ ไม่เจอแสงแดด แต่ก็เติมความสัมพันธ์ได้ตามรูปแบบเกมที่เขาทำออกมาโดยการผิวปากการขัดแปรง เอ่อ ขนอะไรแบบนี้นะครับ โอเคผมก็ เอาเป็นไอเทมไปสะสม เอาไว้ ในตู้เย็นนะครับ แล้วก็ไว้สำหรับทำ เมนูอาหารนะครับ ถ้าเกิดมีวันเกิดของตัวละครไหนๆ ที่สำคัญก็ต้องมีเครื่องครัว ให้ครบหน่อยแล้วกันครับ ปึ๊บก็ อ่ะ กดผิด โอเค แล้วก็ น่าจะเป็น ตรงนี้ โอเคครับ เล่นไปก็พอสไปด้วยนะครับ พอดีต้องนึกๆไป ถ้าเกิดอยู่ข้างนอกเนี่ยเวลามันเดินก็ต้องพอสแล้วก็นึกไปว่าจะต้องมี อะไรให้เก็บตกต้องทำแบบนี้นะครับ โอเคก็มาเก็บทั้งแอปเปิล องุ่นนะครับ แอปเปิลทั้งหมดทั้งสามลูกด้วยกัน แล้วก็มี การให้อาหารปลานะครับ เช็คนิดหนึ่งครับ อาหารปลา ก็ ประมาณนี้นะครับ อาหารปลาก็จะหมดละ ทีนี้ก็มาเช็คมุมสูง ยังไม่ซื้ออาหารปลานะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปต่อเติม พวกบ้านอะไรให้เสร็จก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับต้นหญ้านะครับ ก็อ่ะเดี๋ยวผมค่อยเกี่ยวทีเดียวแล้วกันให้มันโตแบบ เต็มทุกแถวก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็มา ปึ๊บ มาที่เล้าไก่แล้วกันนะครับ รอบก่อนนะครับมันมีเหตุการณ์คู่แข่งทางความรักนะครับ ระหว่างแอนกับคลิป เหตุการณ์แรกที่ผมคิดว่าพลาดไปละไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับ แต่ก็ได้เหตุการณ์นี้มาจนได้ ผมก็เลยจำได้ว่าจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงแรมเป็นเหตุการณ์ที่สองคู่แข่งความรักเหมือนกัน แต่ว่า จะต้องมาเสี่ยงดูกับช่วงเวลาที่ผมคำนวณว่าช่วงเย็นๆนะครับที่ผมเคยเจออยู่ที่โรงแรมเนี่ยมันจะเกิดขึ้นไหม ก็จะมาทำให้ดูอีกทีหนึ่งครับ ถ้าสำเร็จก็จะมีเหตุการณ์เพิ่มเติมในวันนี้เพิ่มอีกเรื่องหนึ่งนะครับ โอเคก็ มันเป็นแผนที่ต้องนึกแล้วก็ต้องบอกกล่าวไปด้วยนะครับ เตรียมตะกร้าไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราขึ้นไป บนยอดเขานะครับ ปึ๊บก็วิ่งมา จุดนี้ ซิกแซกเหมือนเดิมนะครับ จนไปถึง บนภูเขา รู้สึกว่าทำเนื้อหาห้องสมุดหมดแล้วก็รู้สึกโล่งไปเลยนะครับ ก็พยายามจะ รังสรรค์เนื้อหาต่างๆนะครับ นอกจากเนื้อหาที่ เกิดขึ้นนะครับ เกิดขึ้นเองแบบนี้ก็เป็นเนื้อหาที่ผมไปสำรวจนะครับ เป็น คอนเทนต์ให้ทุกท่านได้ติดตามนะครับ โอเคก็ลืมปุ่มนะครับ ปึ๊บ ตัดตอไม้มุมนี้แล้วก็ ทำการ เก็บเห็ดนะครับ แล้วก็ อ้อ มีคุณหมอด้วย งั้นเดี๋ยวผมทำเนื้อหาเพิ่มเติมในการคุยกับคุณหมอมุมนี้ดีกว่านะครับ เป็นเนื้อหาที่อยากดูผล เอ่อ บทสนทนานะครับ เดี๋ยวมีการตัดต่อแยกให้ชมแล้วกันนะครับ ก็ไปดูว่ามีบทสนทนายังไงบ้างสำหรับคุณหมอนะครับ อ่า ฮันมันเหมือนการล่านะครับ เมดิซิ สมุนไพรหรือเปล่าคำนี้นะครับ น่าจะใช่นะครับ น่าจะเป็นเกี่ยวกับคุณหมอเนี่ยเขาตามหา น่าจะไม่ใช่ตามล่า ก็คือเกี่ยวกับพวก แพลนต์เป็นพืช พืชสมุนไพรบนเนินเขา Mother's Hill นี้นะครับ ตอนเขาบอกว่าตอนที่คลินิกปิดเนี่ย ฉันสามารถสั่งบางอย่างจาก อ่า แซกนะครับ ชื่อแซก แซก แต่ยังไม่พอนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ อ่ะ ลองคุยอีกเผื่อมีบทสนทนาเพิ่ม ก็มีเพิ่มนะครับ พีซก็โปรดบอกฉันว่าคุณปรับ อ่า น่าจะเป็นสถานที่ สถานที่ที่มีการ อ่า ปลูกพืชสมุนไพรจำนวนมากหรือไม่นะครับ เขา เขาน่าจะถามประมาณนี้ ปุ๊บ ดูอีก ก็น่าจะเป็นบทสนทนาเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อหาสั้นๆนะครับ เดี๋ยวเอาทำลงช่องให้ทุกท่านได้ติดตามไปด้วยนะครับ คือบางท่านอาจจะรู้แล้วหรือยังไงก็ตามนะครับ แต่ว่าผมพยายามอยากให้มันเป็นรูปแบบคลิปสะสมนะครับ ลง YouTube ให้ทุกท่านได้ติดตามชม เผื่อมีแฟนพันธุ์แท้มีใครหลายๆท่านมาแนะนำอะไรต่างๆนะครับ พยายามจะให้มีเนื้อหาที่นอกจากชมเป็นตัวหนังสือเป็นข้อมูลตามเว็บไซต์ตามอะไรแบบนี้ ถ้าเป็นคลิปเนี่ยเผื่อได้ชมกันง่ายๆแล้วก็มีการพูดคุยกันนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ เช่นทักทายคอมเมนต์อะไรแบบนี้นะครับ แลกเปลี่ยนข้อมูลหรือว่าทุกท่านนะครับที่ติดตามไปด้วยกันเนี่ยก็แลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องราวของตัวเกมนี้ซึ่งกันและกันนะครับ โอเคก็ทักหน่อยแล้วกัน อืม เดี๋ยวผมยอมเสียเวลานิดหนึ่ง จะเอากระรอกน้อยปุ๊บ ก็เติมความรักนิดหนึ่ง ก็เรียกว่าเติมความสัมพันธ์นะครับ น่าจะประมาณนี้ โอเค เธอจะต้องไปแล้วเวลา สิบ นะครับ สิบนาฬิกาแล้วนะครับ ผมก็จัดการหน่อย สิบ เอ เอ็ม นะครับ โอเค ก็เก็บสมุนไพร เอามาใส่ตะกร้าให้เรียบร้อยนะครับ น่าจะตัดตอไม้ในฝั่งนี้ต่อนะครับ พรุ่งนี้เงินน่าจะถึงนะครับ แต่ว่าต้องดูว่าไปต่อเติมบ้านเนี่ย มันทางด้านก๊อตเนี่ยเขาจะอยู่หรือเปล่านะครับ แต่ก็พอจะทราบเวลาอยู่ แต่วันนี้เงินยังไม่ถึงนะครับ ก็ตัดตอไม้ไป ไปก่อนแล้วกันนะครับ ใช้เวลาคุยกับตัวละครนะครับ ก็เลยขึ้นเขากว่าจะลงมานี่ก็ ปาไปช่วงช่วงเที่ยงแล้วนะครับ ในตัวเกมแบบนี้ โอเค เดี๋ยวผม ไปเอาของนะครับ ลงขายก่อนแล้วกัน เข้ามาในเล้าไก่เหมือนเดิมนะครับ ก็ต้องวางแผนมาเก็บอะไรนะ มาเก็บ ของขายช่วยสำหรับคนแคระอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ผมขอจัดการ ทีละเรื่องก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็วิ่งมาที่ เอาตะกร้าไปด้วยแล้วกัน คือผมจะเอามาวางไว้ มุม บนแถวนี้ตอนกลับมาเผื่อได้ช่วยเก็บมันเทศ ก็คำนวณเป็นระยะไปแล้วกันนะครับ ไหนๆก็จะมี เอ่อ เข้ามาในนี้แล้วผมก็จะต้องมาเก็บ เอ่อ หาของเนี่ยที่จะเอาไปให้ริกแล้วก็ลิเลียนะครับ ก็นับก่อนแล้วกัน ผมก็ดูจากข้างนอกด้วยก็มี ของที่จะให้ลิเลียนะครับ ก็มีพวกน้ำผึ้งน้ำองุ่น เดี๋ยวเช็คก่อนนะครับ น่าจะเป็น เธอน่าจะชอบพวก อ่า เดี๋ยวผมเลื่อนดูนะครับ มีน้ำ ปุ่มลั่นนิดหนึ่ง มีน้ำผึ้ง มีน้ำผึ้งนะครับ แล้วก็เท่าที่ผมมีก่อนตอนนี้แล้วกันนะครับ จริงๆมีน้ำองุ่นด้วย เดี๋ยวผมเช็คก่อน จริงๆน้ำองุ่นก็ทำขึ้นมาเองได้นะครับ ไม่ต้องไปซื้อ น้ำองุ่น แล้วก็เอาเป็น เป็น ปลาตัวใหญ่ ส่วนของริกนะครับ ริกก็จะมี ชอบไวน์น้ำผึ้ง แล้วก็ไข่ต้มในบ่อน้ำแร่นะครับ อ่า มีน้ำผึ้งเหมือนกัน แต่ต้องแยกไว้แถวล่าง ไวน์ มีไข่ต้มในบ่อน้ำแร่ อันนี้ที่ใส่เก็บไว้นะครับ แล้วก็มี มีไวน์ใช่ไหม ลืมเลย ปกติก็ให้นิดหน่อย จัดเต็มให้เขาแล้วกัน นะครับ น่าจะประมาณนี้ ก็อ่ะ โอเค ผมก็พอสบ่อยๆ เพราะว่าอยากเช็คดูว่ามีอะไรขาดไปหรือเปล่า ก็ลองมาสำรวจบ้านตัวละครกันดีกว่านะครับ ก็ไล่ๆมานี่ผมก็สำรวจเกือบทุกบ้านแล้วนะครับ รอบก่อนรู้สึกว่ามันตรงกับวันอังคารนะครับ บ้านของเจฟที่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนี่ปิด ไม่รู้ว่าเข้าห้องห้องของเจฟอีกอีกห้องหนึ่งได้หรือยังนะครับ ที่เป็นในส่วนของห้องนอนนะครับ ก็ไหนๆก็มาละ เข้าไปแล้วกัน สำรวจตั้งแต่มุมนี้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่มีอะไรนะครับ เข้าได้หรือเปล่า ก็ล็อกนะครับ ถ้าจะเข้าไปไม่ได้ ก็ยังไม่สำรวจแล้วกัน โอเค ผ่านไปสำหรับเนื้อหานี้ จริงๆถ้าเกิดผมมาก่อน หนึ่ง พี เอ็ม เนี่ยนะครับ ทางด้านมันน่า มันน่า ใช่ไหม ผมจำชื่อมันน่า จำชื่อก็ไม่ค่อยได้ด้วย แฟนของเจฟแล้วกันนะครับ เธอก็น่าจะยังไม่ออกไป แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเข้าห้อง ห้องนั้นของเธอได้หรือเปล่านะครับ โอเค ทักทายคาเรนหน่อยแล้วกันนะครับ ก็พอให้มีความสัมพันธ์นิดๆก็ยังดี งั้นก็ น่าจะไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวผม ผมข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับ ว่าจะไปสำรวจโบสถ์ด้วย ก็พยายามไม่ต้องให้เนื้อหามันเยอะจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวมันจะดู ดูเหนื่อยไปนะครับ เหนื่อยไปสำหรับตอนตัดต่ออะไรแบบนี้ซะมากกว่านะครับ วิ่งมาที่มุมนี้นะครับ ปึ๊บ อยู่ข้างนอกไหม อ่า อยู่นะครับ ข้างล่างน่าจะเป็นของเชฟนะครับ เดี๋ยวผมสลับแค่ของประมาณนี้นะครับ มีน้ำผึ้งนะครับ แล้วก็มี มีไข่ไก่ แล้วก็มีไวน์นะครับ ไม่เป็นไร เหตุการณ์ไก่ไม่เกิดขึ้นก็ไม่เป็นไร สร้างความสัมพันธ์ไว้ก่อนแล้วกันครับ ทีนี้ก็ คุณแม่ลิเลียนะครับ คาเรนก็อยู่ด้วยพอดี เออ ไม่ใช่คาเรน ปูบรินะครับ ก็เธอชอบน้ำผึ้งนะครับ ก็มอบน้ำผึ้งให้เธอ แล้วก็มีปลาตัวใหญ่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะทดสอบดูจากเวลาแล้ว ผมคำนวณไว้ว่าจะต้องไปโรงแรมนะครับ ต้องดูว่าเหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นด้วยโรงแรมช่วงเย็นเหตุการณ์คู่แข่งความรักที่จะเจอแอนกับคลิปนะ น่าจะไม่เกิน สี่จุดห้าสิบ พี เอ็ม นะครับ น่าจะประมาณนี้ เท่าที่เช็คทำข้อมูลไว้นะครับถ้าไม่ติดก็ไม่เป็นไรครับ วันนี้ก็ถือว่าให้มันยืดไปกับเวลา แล้วก็ให้ตัวละครมีกิจกรรมอะไรให้ทำนะครับ แต่น่าจะเนี่ยเก็บมันมันเทศแล้วเวลามันก็ถือว่าเดินเยอะอยู่เหมือนกันนะครับมาเก็บมันเทศก่อนแล้วกันนะครับ เสร็จพอดีเลยนะครับ เก็บได้แค่อันเดียวก็น่าจะไม่มีอะไรมากนะครับ เวลามันเหลือนะครับ ทำอะไรดี ก็ทำการจัดการเอามันเทศขายก่อนแล้วกันครับ เช็คดูนะครับ ก็ขายได้ประมาณ แปดสิบเก้า เดี๋ยวรอมารับผลผลิตช่วงเย็นกับแซกนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวผมเร่งสปีดให้คนแคระทำงานให้เสร็จก่อนแล้วกัน โอเคก็เรียบร้อยนะครับ รวดเร็วทันใจไหมครับ ก็เดี๋ยวผมไป มันมีเวลาเหลืออยู่เนาะ ตามคำนวณ โอเค เอาน้องหมาเข้าบ้านนะครับ แล้วก็ วันนี้อาจจะไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็มีเรื่องของมันเทศที่เกิดขึ้น แล้วก็เหตุการณ์ไม่ได้มีนะ มีแต่เหตุการณ์เกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันนะครับเวลาเหลือ เหลือเฟือนะครับ เดี๋ยวผมไป ไปตกปลาก่อนแล้วกันนะครับ ก็ไม่ ไม่อยากตกไกลนะครับ ตกเนี่ยมุมนี้นะครับ จะได้ไม่ต้องวิ่งเยอะนะครับ ปึ๊บ ตกไม่ได้เลยครับ <chuckles> อีกรอบเดียวพอครับ อ่ะ ได้ปลาตัวใหญ่นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยไปโยนขายอีกทีหนึ่งครับ ทีนี้ก็วิ่งกลับไปนะครับ ผมเช็คข้อมูลดูว่ามันอาจจะเกิดเหตุการณ์ จริงๆมันจะเกิดช่วงฤดูกาลแรกๆนะครับ หรือฤดูร้อนนะครับ ไม่รู้ว่าจะเกิดในฤดูกาลนี้ไหม ก็ลองดูครับ ก็ไม่น่าจะมีเหตุการณ์อะไร หรือว่าต้องขึ้นไปชั้นสองหรือเปล่านะครับ อ้าว มี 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 อ่า ทำสำเร็จนะครับ ถือว่ามีเนื้อหาตรงนี้ให้ติดตามนะครับ ก็ส่วนใหญ่น่าจะเกิดในฤดูร้อนหรือฤดูใบไม้ผลินะครับ แต่ว่าเกิดในฤดู ฤดูนี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าต้องผ่านพ้นเหตุการณ์คู่แข่งความรักแรกก่อนละกัน แล้วก็มีความสัมพันธ์อะไรดีๆเกิดขึ้นครับ ก็แอนก็บอกว่ามาแล้วนะครับ ก็เป็น เป็น special เป็นมื้อเที่ยงสุดพิเศษนะครับ เธอว่าอย่างนั้น ก็ดูบทสนทนาต่อ คลิปก็บอก อ่า มันเป็นจุดๆ เครื่องหมายงง ฉันไม่ได้สั่งสิ่งนี้เนี่ย นะครับ แอนก็บอกว่า เอ่อ มันคล้ายๆมันอยู่ มันอยู่ที่ฉัน แต่ฉันขอถามอะไรนายหน่อยได้ไหม ฉันสงสัยมาตลอดทำไมนายถึง อ่า เหมือนกับอยู่ อยู่ที่นี่นานขนาดนี้นะครับ คลิปก็บอกอะไรนะครับ ก็แอนก็แบบโอ้ขึ้นมานะครับ จุดๆๆ มีบทสนทนาเพิ่มนะครับ ก็บอกว่า ฉันไม่ควรถามคำถามนั้นใช่หรือเปล่าใช่ไหมนะครับ อ่า ก็บอก อ่า ฉัน sorry ฉันขอ ขอโทษนะครับ ฉัน ฉันขอโทษ ฉันต้องแบบ อ่า มันเป็นจานก็คือน่าจะเป็นล้างจาน ฉันต้องล้างจาน แล้วก็ see you พบกันใหม่ อ่ะ เดินไปแล้วก็มีบทพูด โอ้ โอ้ นะครับ โอ้ มา แล้วก็แอนก็ถามว่าอะไรนะครับ แหมดูสีหน้าเธอแบบ ดูเหมือนหมองๆหรืออะไรหรือเขินหรืออะไรหรือเปล่า ต้องดูนะครับ อ่ะ มีขอบคุณด้วยขอบคุณนะครับ แค่มื้อเที่ยงสุดพิเศษใช่ไหม เขาก็ถามแบบนี้ อ่า หน้าแดงเลย ก็วายน่าจะเป็น ใช่ ใช่ อะไรอย่างงี้นะครับ ทีนี้ แอนก็มีอะไรเกิดขึ้นไหม แอนก็เดินหายไป ทีนี้เขาก็บอกว่า เอ่อ เธอเป็นคิดเป็นเด็กน่ารักหรือเปล่า เป็นเด็กดีนะครับ ไม่ใช่น่ารัก กู๊ด น่าจะประมาณนี้ ก็เรื่องชาวบ้านเป็นงานของเรานะครับ วิ่งไปดูว่าเขาคุยอะไรกันหรือเปล่า อ้าว แอนโผล่ตรงนี้ มันน่าจะเป็นโหมดที่ทำให้เห็นเนื้อหามากกว่านะครับ ก็เอาเป็นว่าเพื่อเชื่อมต่อเนื้อหานี้เดี๋ยวผมไปคุยกับทางด้านคลิปต่อนะครับ คลิปทำไมชอบก้มหัวแบบนี้ คลิปก็บอกว่า อ่า แอนเนี่ยดี ดีกับ ดีกับฉัน ดีกับฉันมากนะครับ แม้ว่าฉันจะยุ่งมากก็ตามนะครับ ไม่มีอะไรเพิ่ม ลองอีกรอบหนึ่ง อ่า น่าจะเป็นคนละคำนะ แต่ว่าขึ้นแอนเหมือนกัน แอน อ่า ลุก อ่า เหมือนกับ sister แอนหน้าเหมือน เหมือนน้องสาวฉันเลย น่าจะประมาณนี้ แล้วก็ smile เหมือนกับรอยยิ้มนะครับ เธอมีรอยยิ้มเหมือน เหมือนกัน เหมือนกันทุกอย่างอะไรแบบนี้นะครับ คล้ายกัน เหมือนกันนะครับ ก็อันเดิมนะครับ โอเคนะครับ ก็ได้เนื้อหานี้ อ่า อย่างน้อย วันนี้ได้เนื้อหาอยู่สองส่วนที่ผมไม่ได้แพลนอะไรมากนะครับ ก็มีคุณหมอนะครับที่อยู่บนภูเขา แล้วก็เหตุการณ์คู่แข่งความรักนะครับ ที่เก็บตกมาได้นะครับ เดี๋ยวก็มีตัดแยกให้ชมแล้วกันครับ โอเค กลับไปที่ฟาร์มของเราแล้วกันนะครับ ภารกิจที่ฟาร์มก็ไม่มีอะไรแล้วน่าจะวิ่งไปเข้านอนเลยนะครับ กลับมาที่ฟาร์มเงินมันจะขึ้นเลยไหม น่าจะไม่ขึ้น ถ้าถึง หก พี เอ็ม นี้น่าจะขึ้นนะครับ แต่ว่าเอาไว้ดูคลิปหน้าแล้วกัน ขี้เกียจดูนะครับ ปึ๊บปั๊บ อ่ะ อุ้มน้องหมานิดหนึ่ง โยนไว้ ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ อย่างน้อยก็มีเนื้อหาต่อเนื่องให้ทุกท่านได้ ได้ชมกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นผมก็น่าจะเหมือนเดิมบันทึกคลิป เดี๋ยววันนี้ผมขอบันทึกคลิปไว้แค่ สล็อตแรกแล้วกันนะครับ เผื่อมีอะไรผิดพลาดจะได้นำมาเช็คทำใหม่อะไรแบบนี้ ก็ทำการบันทึกคลิปนะครับ ปึ๊บ แต่ได้นี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับโชคดีมีความสุขประสบพบเจอกับสิ่งดีๆอย่างสม่ำเสมอครับ วันนี้สวัสดีแล้วกันครับ บ๊ายบายครับ